ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel นะครับ ก็มีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับคือเหรียญ10บาทนะครับก็ได้มีโอกาสดีๆนะครับ นำเหรียญที่ระลึกนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับของปีพศ 2552 นะครับเลยนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับเป็นเหรียญ2สีนะครับ ครับก็ เป็นเหรียญ10บาทนะครับก็เลยได้นำมาฝากพี่ๆน้องๆว่าเหรียญนี้นะครับความเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็มีลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับ ครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ น่าเก็บสะสมนะครับก็นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ครับเพราะว่าเหรียญ10บาทนะครับที่ผลิตออกมาของปีพศ 2552 เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญครบรอบ 50 ปีนะครับก็ผลิตออกมาแค่3ล้านเหรียญเองนะครับ ที่ผมบอกว่าน่าเก็บสะสมก็คือด้วย ฉลองพระองค์นะครับ ก็เป็นฉลองพระองค์แบบสากลนะครับก็ ถ้าไม่ใช่ เหรียญที่ระลึกนะครับก็คงจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับอย่างมากก็จะเป็นฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศบ้างนะครับหรือว่าฉลองพระองค์ในเรื่องของไปในลักษณะของครุยอย่างนี้นะครับ ครับ ก็เลย เห็นว่าเป็นเหรียญที่ระลึกแล้วก็เดี๋ยว หาข้อมูลดีๆนะครับนำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ในราคา10บาทนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของรายละเอียดของเหรียญนี้นะครับว่าเป็นในรูปแบบในลักษณะไหนนะครับ ครับเหรียญ10บาทนะครับ2สีวาระที่54นะครับ ครบรอบ50ปีนะครับสำนักงานนะครับคณะกรรมการ วิจัยแห่งชาตินะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคา นะครับ10บาทนะครับไม่ขัดเงานะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ครับเนี่ยนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับเดี๋ยวเป็น ตามคอนเซปต์ของผมเองนะครับต้องให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ ครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็26มิลนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันนะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ฉลองพระองค์นะครับสากลนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่านะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เบื้องล่างมีข้อความ บอกว่ารัชกาลที่9โดยมีลายไทยนะครับประดับขั้นระหว่างข้อความ เบื้องบน และเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับเป็นลายไทยประดับทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับจะมีลวดลายในรูปแบบในลักษณะไหนนะครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกก็จะออกในลักษณะของข้าราชการไทยนะครับหรือว่าสำนักงานต่างๆอย่างนี้นะครับ ก็ได้จัดทำขึ้นมานะครับของเหรียญร9ของเรานะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ครับด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีภาพนิวเคลียสล้อมนะครับ ล้อมด้วยอิเล็กตรอนนะครับโดยมี ภาพนะครับธรรมจักรนะครับล้อม รอบเบื้องล่างนะครับมีภาพ ธรรมจักรนะครับดังกล่าวนะครับ มีข้อความบอกว่าราคา10บาทไทยนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบนนะครับมีข้อความ ว่า ครบรอบ50ปีนะครับสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะครับ ในวันที่28นะครับตุลาคมปีพ.ศ. 2552นะครับ ครับเบื้องล่างนะครับ มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับโดยมีจุดกลมๆนะครับ คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนและเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ ครับทีนี้เรามาดูวันที่ครบรอบวาระกันนะครับก็วันที่ครบรอบวาระก็คือเป็นวันที่28ตุลาคมปีพ.ศ. 2552นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับก็เป็นวันที่27กรกฎาคมนะครับปีพ.ศ. 2552นะครับจำนวนการผลิตนะครับเรามาดูจำนวนการผลิตก็อยู่ที่3ล้านเหรียญนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในราคาของเหรียญแล้วก็ดูเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับก็จะอยู่ที่8นะครับ .5 กรัมนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูความหนาของเหรียญกันนะครับ ความหนาของเหรียญทางด้านนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ ครับทีนี้ มาดูในราคากันนะครับว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับของเหรียญนี้นะครับเหรียญที่ระลึกของปีพ.ศ. 2552นะครับ เป็นสำนักงานนะครับคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินี่นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่65บาทนะครับ ครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะครับว่า จะมีรูปแบบในลักษณะไหนและก็น่าเก็บสะสมอย่างมากนะครับเพราะเป็นลวดลายต่างจากลวดลายอื่นๆมานะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญหรือว่าหาข้อมูลต่างๆนะครับนำมารีวิวกับให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ